กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู้ผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางยุโรปและทั่วโลกมื้อนี้คุณแม่แมรี่สาวอีสานกินแซ่บ สิมีเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากมาตอนพี่น้องสู้ผู้สุคนเลยนะคะ แต่งใหม่ๆสดๆร้อนๆ <laughs> สองมือสามมือ <laughs> ชื่อเพลงหลงมักบ่าวเฒ่าเด้อจ้าเด้อ ก่อนสิไปฟังเพลงแม่กะมีอาหารมาฝากเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้ตำซั่วกุ้งสุกนะคะเผ็ดๆแซ่บๆเลยพี่น้องจ๋า แซ่บถึงใจไปเลยจ้า <laughs> ก่อนกินกะขออาราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆเจริญในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวล รวยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อสู้ๆเด้อจ้าเด้ออย่าถอยอย่าถอยเด้อปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะคะด้วยความอดทนแล้วก็ รอคอยนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวจะดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone everywhere. Today Mary eat spicy noodle Thai and shrimp salad, so yummy yummy. Wanna join with me, my dear friend? Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a nice day. Thank you so much. Please subscribe, like and share my video. I love you all, my dear friend. ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยอย่างสูงเด้อ มื้อนี้เนื้อหาของเพลงก็คือหลงมักบ่าวเฒ่าชื่อเพลงเด้อจ้าเด้อก็จะเกี่ยวกับว่าผู้บ่าวเฒ่านี่ก็บ่มีผู้สาวหรือว่าผู้ใดมามักเนาะทั้งบางคนก็ขี้เหร่หัวล้านอ้วนหยังก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะไปจีบสาวใดก็อกหักผู้สาวก็ตีว่าทั้งเฒ่าทั้งแก่เรี่ยวแรงบ่มีหัวล้าน อ้วนพุงโลก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสำหรับสาวคนนี้นะคะแอบมักสาวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อแอบมักสาวเฒ่าก็คือบ่ได้มองจุดนั้นในภาพลักษณ์ภายนอกมองที่จิตใจเขาเป็นคนดีเขาชอบไปทำบุญไปวัดไปว่าไปซอยการกุศลทั้งหลายนะคะ สาวๆหลายๆท่านก็สิคิดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็มาลองฟังมึงนะคะม่วนบ่ม่วนก็ <laughs> ติชมกันได้เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> รักและเมตตาคุณแม่แม่ลีเนี่ยเด้อจ้ะเด้อ เสียงไม่หวานเสียงไม่ไพเราะร้องผิดพลาดก็กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อเนาะ เราเอา ตามนี้ไปกัน อัดเสียงจะเข้า
เขาตีว่าอ้ายผู้ฮ้ายทั้งเฒ่าทั้งแก่
<laughs> ขึ้นมากันทั้งเถาตะแกเลยค่ะ
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคน
สู้ผู้สุคนนะคะ
วันนี้แม่แมรี่เอาเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากนะคะ แต่งเองร้องเองจ้ากราบขอบคุณอยังสูงจ้า
<laughs>
ชื่อเพลงหลงมักบ่าวเฒ่านะคะ
หลงมักบ่าวเฒ่านะคะ
เชิญฟังได้แล้วค่ะ
จ้ะ
หลงมัก
บ่าวเฒ่า แฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่ พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อโสดโสดบ่นอคนดี น้องหลงมักอ้ายแฮงน้องคิดนำอ้ายสู่เศร้าสู่แลงน้องยันอ้ายบ่มีไผแยง อ้ายได้กินข้าวแลงไปน้ออ้าย
น้องอยาก
อาสา เข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้ายได้ยินมาหลายว่าอ้ายอกหักแม่นบ่ ไปจีบสาวใด
จีบสาวใด
เขาก็บ่สนบ่รอ
ย้อน
ย้อนว่าสาวๆเหล่านั้นนั่นหนอ เขาตีว่าอ้ายผู้ให้ทั้งเฒ่าทั้งแก่ หัวอ้ายกะละลานพุงอ้ายกะใหญ่ๆ เฒ่ากะเฒ่าเกินแกงเหลียวแลงกะสิบ่มี ส่วน
สาวพากัน
หลบหนี ส่วนตัวน้องนี้ บ่คิดคือเขาเด้ออ้าย น้องหลงมักอ้ายหลายอ้ายคือพ่อยอดชายคนดี
ของน้อง
คนนั้น ในสายตาน้องนี้อ้ายคือ ในโลก อ้ายหล่อที่สุดในโลก อ้ายจิตใจดีมีศีลมีธรรมค้ำจุนอ้ายชอบไปทำบุญ ชอบไปวัดไปวา ชอบอาสาผู้คน บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา ทำความดีที่มีคุณค่า น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดในโลก หลงมักบ่าวเฒ่าแฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่ พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อโสดโสดบ่นอคนดี น้องหลงมักอ้ายแฮง
น้องคิด
น้ำอ้ายสู่เศร้าสู่แลงน้องยันอ้ายบ่มีไผแยง อ้ายได้กินข้าวแลงไปน้อ อ้าย น้องอยากอาสาเข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้ายได้ยินมาหลาย ว่าอ้ายอกหักแม่นบ่ ไปจีบสาวใด เขาก็บ่สนบ่รอ ย้อนว่าอ้ายนั่นเนาะ
เรานั่นน่ะเนาะ
เขาตีว่าอ้ายผู้ให้ทั้งเฒ่าทั้งแก่ หัวอ้ายกะละลานพุงอ้ายกะใหญ่ๆ กะเฒ่าเกินแกงเลี้ยวแรงกะสิบ่มี สาวสาวพากันหลบหนี จนตัวน้องนี้ บ่คิดคือเขาเด้ออ้าย น้องหลงมักอ้ายหลาย อ้ายคือพ่อยอดชายคนดี ตาน้องนี้ อ้ายดีที่สุดในโลก อ้ายหล่อที่สุดในโลก อ้ายจิตใจดี มีศีลมีธรรมค้ำจุน ชอบไปทำบุญ ชอบไปเข้าวัดเข้าวา
ชอบอา
สาผู้คน บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา ทำความดีที่มีคุณค่า น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดในโลก จบแล้วค่ะ <laughs> หลงมักบ่าวเฒ่า ลุยเลยเนาะ กินเลยเนาะ ฟังเพลงไปพร้อม <laughs> กราบขอบพระคุณอย่างสูงด้วยจ้ะเด้อ
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง
อัดเสียงเจ้าของไว้ <laughs> ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยอย่างสูงด้วยจ้ะเด้อ มื้อนี้ก็ตำซั่วกุ้งนะคะ พี่น้องจ๋า ตำซั่วกุ้งสุก
ชื่อเพลงหลงมักบ่าว
หลงมักบ่าวเฒ่า
เชิญฟังได้แล้วค่ะ
ไปจีบสาวใดก็อกหักเลยโตนแล้วเนาะ เจ้าบ่มีแม่นบ่ พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อ โสดโสดบ่หนอคนดี น้องหลงมักอ้ายแฮง น้องคิดนำอ้ายสู่เช้าสู่แลง ย้านอ้ายบ่มีไผแยง ได้กินข้าวแลงไปหนอหนออ้าย อาสาเข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้าย ได้ยินมาหลาย ว่าอ้ายอกหักแม่นบ่ ไปจีบสาวใด สาวใด เขาก็บ่สนบ่หล่อ ย้อนสาวๆเหล่านั้นน่ะหนอ เขาตีว่าอ้ายผู้ฮ้ายทั้งเฒ่าทั้งแก่ อ้ายกะลานลาน พุงอ้ายกะใหญ่ๆ กะเฒ่าเกินแกง เรี่ยวแรงกะสิบ่มี สาวพากันหลบหนี ส่วนตัวน้องนี้ บ่คิดคือเขาเด้ออ้าย มักอ้ายหลาย คือยอดชายคนดี อ้างคนเนอ สายตาน้องนี้ อ้ายคือที่สุดในโลก อ้ายหล่อที่สุดในโลก อ้ายจิตใจดี เป็นคนมีศีลมีธรรม อ้ายเข้า ชอบไปเข้าวัดเข้าวา อาสาผู้คน บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา ทำความดีที่มีคุณค่า น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดในโลก
หลงมักบ่าว
บ่าวเฒ่า กินเลยเนาะ
แฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่
<laughs> ร้องเพลงอยู่บ่ได้กินนะ ตำซั่วแซ่บๆพี่น้อง
พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อ
อื้อหือ
โสดบ่น้อคนดี น้องหลงมักอ้ายแฮงน้องคิดนำอ้ายซุเช้าซุแลงน้องย้านอ้ายบ่มีไผแยงอ้ายได้กินข้าวแลงแล้วไปน้อ
กุ้งสุก ขนมจีน
อ้าย น้องอยากอาสา เข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้าย ได้ยินมาหลายว่าอ้ายอกหักแม่นบ่ ไปจีบสาวใด เขาก็บ่สนบ่รอ ย้อนว่าสาวๆเหล่านั้นน่ะหนอ เขาตีว่าอ้ายผู้อ้ายทั้งเฒ่าทั้งแก่ หัวอ้ายกะ
แซ่บคัก
ล้านล้านพุงอ้ายกะใหญ่
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ สดเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เฒ่ากะเฒ่าเกินแกง
เรี่ยวแรงกะสิบ่มี
สาวสาว
สาวพากันหลบหนี
ส่วนตัวน้องนี้บ่คิดคือเขาเด้
ตัวน้องนี้ บ่คิดคือเขาเด้ออ้าย
ออ้าย น้องหลงมักอ้ายหลาย
ไอลาย
อ้ายคือพ่อยอดชาย
ชายคนดี
ในสายตาน้อง
ในสายตาน้องนี้
อ้ายดีที่สุดในโลก
ไอดีที่สุดในโลกไอหล่อที่สุดในโล
อ้ายหล่อที่สุ ดใน โลก
ก
อ้ายจิตใจ
ใจดี
มีศีล
มีศีลมีธรรมค้ำจุน
อ้ายชอบไปทำบุญ
ไอเข้าไปทำบุญ
ชอบไปเข้าวัด
ใจเขาวัดเขาว่า
ชอบอาสาผู้
ชอบอาสาผู้คน
บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา
บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา ทำความดีที่มีคุณค่า
น้องว่าอ้าย
ใจหล่อที่สุดในโลก
หลงมักบ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่าแฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่
ค่ะขอบพระคุณหลายๆจ้าจบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะกราบขอบคุณอย่างสูงจ้า
ขนมจีนเส้นเหนียวดีๆพี่น้องจ๋ามาจากเมืองไทยได้จ้ะนี่
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคน
เส้นเหนียวนุ่มดีมากเลย
มื้อนี้แม่ Marry เอาเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากนะคะแต่งเองร้องเองจ้า
แต่งเองร้องเองได้จ้ะเด้อพี่น้อง
กราบขอบคุณอย่างสูงจ้า
<laughs> มีอันน้องบางคน FC พู้นนะอุ้ยคือบ่เคยได้ยินแต่งเองจ้า
ชื่อเพลงหลงมักบ่าวเฒ่านะคะ เชิญฟังได้แล้วค่ะ
<laughs> แม่แต่งเอง
หลงมักบ่าวเฒ่า
บ่าวเฒ่า แฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่
พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อ โสดโสดบ่น้อคนดี น้องหลงมักอ้ายแฮง
กุ้ง
น้องคิดนำอ้ายซุเช้าซุแลง
แซ่บ
น้องย้านอ้ายบ่มีไผแยง อ้ายได้กินข้าวแลงไปน้อน้ออ้าย น้องอยากอาสา เข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้าย ได้ยินมาหลายว่าอ้ายอกหักแม่นบ่ ไปจีบ
สาวใดเขาก็บ่สนบ่รอ
ย้อนว่าสาวสาวเหล่านั้นน่ะหนอ เขาตีว่าอ้ายผู้ฮ้ายทั้งเฒ่าทั้งแก่ หัวอ้ายกะละลานพุงอ้ายกะใหญ่ๆ เฒ่ากะเฒ่าเกินแกงเรี่ยวแรงกะสิบ่มี สาวสาวพากันหลบหนี ส่วนตัวน้องนี้บ่คิดคือเขาเด้ออ้าย น้องหลงมักอ้ายหลายอ้ายคือพ่อยอดชาย หล่อของน้องละเนอ ในสายตาน้องนี้อ้ายดีที่สุดในโล
ครับ ตำเองแซ่บเอง
กอ้ายหล่อที่สุดในโลก อ้ายจิตใจดี มีศีลมีธรรมค้ำจุน อ้ายชอบไปทำบุญ ชอบไปเข้าวัดเข้าวา ชอบอาสาผู้คน บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา ทำความดีที่มีคุณค่า น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดในโลก หลงมักบ่าวเฒ่า แฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่ พอหนุ่มเหลือน้อยรูปหล่อโสดโสดบ่น้อคนดี น้องหลงมักอ้ายแฮงน้องคิดนำอ้ายสู่เช้าสู่แลงน้องย้านอ้ายบ่มีไผแยงอ้ายได้กินข้าวแลงแล้วไปน้ออ้าย น้องอยากอาสา เข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้าย ได้ยินมาหลายว่าอ้ายอกหักแม่นบ่ ไปจีบสาวใด เขาก็บ่สนบ่รอ ย้อนว่าสาวๆเหล่านั้นน่ะหนอ เขาตีว่าอ้ายผู้ฮ้ายทั้งเฒ่าทั้งแก่ หัวอ้ายกะละลานพุงอ้ายกะใหญ่ๆ เฒ่ากะเฒ่าเกินแกงเรี่ยวแรงกะสิบ่มี สาวสาวพากันหลบหนี ส่วนตัวน้องนี้บ่คิดคือเขาเด้ออ้าย น้องหลงมักอ้าย
ไอ้ลาย
อ้ายคือพ่อ
ยอดชายคนดี
ใน
สายตาน้องนี้ ไอ้ดีที่สุดในโลกหล่อที่สุดในโลก ใจดี มีศีลมีธรรมค้ำจุน อ้ายชอบไปทำบุญ ชอบไปเข้าวัดเข้าวา ชอบอาสาผู้คน บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา ความดีที่มีคุณค่า น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดในโลก
เฒ่า ค่ะขอบพระคุณหลายๆจ้าจบแล้วจ้า
หลงมักบ่าวเฒ่า
สวัสดีค่ะกราบขอบคุณอย่างสูงจ้า
โอ้แซ่บคักมื้อนี้ ตำซั่วกุ้งสุกเด้อพี่น้องจ๋าเพีย
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคน
เส้นขนมจีนมาจากเมืองไทยเหนียวนุ่มดีมากๆเลย
วันนี้แม่แม่ลีเอาเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากนะคะ
แซ่บจุดจัด แซ่บๆ
แต่งเองร้องเองจ้า กราบขอบคุณอย่างสูงจ้า
แต่งเองร้องเอง หลงมักบ่าวเฒ่า
ชื่อเพลงหลงมักบ่าวเฒ่านะคะเชิญฟังได้แล้วค่ะ หลงมัก
บ่าวเฒ่าแฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่ พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อโสดโสดบ่หนอคนดี
น้องหลงมักอ้าย
แฮง
น้องคิด
คิดนำอ้ายสู่เศร้าสู่แลง
น้องยันอ้ายบ่มีไผแยง อ้ายได้กินข้าวแลงไปนอน้ออ้าย น้องอยากอาสา เข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้ายได้ยินมาหลาย
ฟังเพลง
ว่าอ้ายอกหักแม่นบ่ ไปจีบสาวใด เขาก็บ่สนบ่รอ ย้อนว่าสาวสาวเหล่านั้นน่ะหนอ เขาตีว่าอ้ายผู้อ้ายทั้งเฒ่าทั้งแก่ หัวอ้ายกะละลานพุงอ้ายกะใหญ่ๆเฒ่ากะเฒ่าเกินแกงเรี่ยวแรงกะสิบ่มี สาวสาวพากันหลบหนี ส่วนตัวน้องนี่บ่คิดคือเขาเด้ออ้าย
คือเขาเด้ออ้าย
น้องหลงมักอ้ายหลายอ้ายคือพ่อยอดชาย หล่อของน้องละนะ ในสายตาน้องนี้อ้ายดีที่สุดในโลกอ้ายหล่อที่สุดในโลก อ้ายจิตใจดี มีศีลมีธรรมค้ำจุนอ้ายชอบไปทำบุญ ชอบไปเข้าวัดเข้าวา ชอบอาสาผู้คน บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา ทำความดีที่มีคุณค่า น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดในโลก หลงมักบ่าวเฒ่า แฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่ พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อโสดโสดบ่หนอคนดี น้องหลงมักอ้ายแฮง น้องคิดนำอ้ายสู่เศร้าสู่แลงน้องย้านอ้ายบ่มีไผแยงอ้ายได้กินข้าวแลงแล้วไปน้ออ้าย น้องอยากอาสา เข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้าย
ในหัวใจอ้าย
ได้ยินมา
มาลายว่าอ้ายอกหักแม่นบ่
ไป
ไปจีบสาวใด เขาก็บ่สนบ่รอ
ย้อนว่าสาวๆเหล่านั้น
ย้อนว่าสาวๆเหล่านั้นน่ะหนอ เขาตีว่าอ้ายผู้ให้ทั้งเฒ่าทั้งแก่
หัวอ้ายกะละลานพุงอ้ายกะใหญ่ๆเฒ่ากะเฒ่าเกินแกงเรี่ยวแรงกะสิบ่มี สาวสาวพากันลุกหนี ส่วนตัวน้องนี้บ่ถึกเขาเด้ออ้าย น้องหลงมักอ้ายหลายอ้ายคือพ่อยอดชายคนดี ในสายตาน้องนี้อ้ายดีที่สุดในโลกอ้ายหล่อที่สุดในโลกอ้ายจิตใจดี มีศีลมีธรรมค้ำจุน อ้ายชอบไปทำบุญ ชอบไปเข้าวัดเข้าวา ชอบอาสาผู้คน บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา ทำความดีที่มีคุณค่า น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดนะอ้ายหล่อ หลงมักบ่าวเฒ่า ค่ะขอบคุณหลายๆจ้าจบแล้วจ้า สวัสดีค่ะกราบขอบคุณอย่างสูงจ้า สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องปองปายซื่อผู้สุคน วันนี้แม่แม่ลีเอาเพลงใหม่ล่าสุดมาฝากนะคะแต่งเองร้องเองจ้า กราบขอบคุณอย่างสูงจ้า ชื่อเพลงหลงมักบ่าวเฒ่านะคะเชิญฟังได้แล้วค่ะ
<laughs> แซ่บหลาย
หลงมักบ่าวเฒ่า
แฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่ พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อโสดโสดบ่น้อคนดี น้องหลงมักอ้ายแฮงน้องคิดนำอ้ายสู่เช้าสู่แลง น้องย้านอ้ายบ่มีไผแยง
น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดเยียวยา
<laughs>
สวัสดีจ้าเพลงแม่
น้ำตาไหลแล้ว
ร้องเองจ้าเพลงใหม่ล่าสุดเลยเด้อจ้า
กุ้งสุก
เพลงหลงมักบ่าวเฒ่าจ้าเชิญฟังได้เลยค่ะ หลงมักบ่าวเฒ่า แฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่ พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อ โสดโสดบ่น้องคนดี น้องหลงมักอ้ายแฮง น้องคิดนำ
อ้ายสู่เช้าสู่แลง น้องย้านอ้ายบ่มีไผแยง อ้ายได้กินข้าวแลงไปนอน้องอ้าย
น้องอยากอาสา เข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้าย ได้ยินมาหลาย ว่าอ้ายอกหักแม่นบ่ ไปจีบสาวใด เขาก็บ่สนบ่รอ ย้อนว่าสาวๆเหล่านั้นน่ะหนอ เขาตีว่าอ้ายผู้ให้ทั้งเฒ่าทั้งแก่ หัวอ้ายกะ
ละลานพุงอ้ายกะใหญ่
เฒ่า
ๆกะเฒ่าเกินแกง เรี่ยวแรงกะสิบ่มี
ส่วนตัวน้องนี้
สาวสาว พากันหลบหนี
บ่คิดคือเขาได้อ้าย น้องหลงมักอ้ายหลาย
อ้ายหา ย
อ้ายคือพ่อยอดชาย
ชายคนดี
ในสายตาน้อง
สายตาน้องนี้
อ้ายดีที่สุดใน
ให้ดีที่สุดในโลก
โล ก อ้ายหล่อที่สุ
หล่อที่สุดในโล
ด โล
ก
ก อ้ายจิตใจดี
ถ้วยสุดท้ายแล้วพี่น้องจ๋า
มีศีลมีธรรมค้ำจุน
คำจุน
อ้ายชอบไปทำบุญ ชอบไปเข้าวัดเข้าวา ชอบอาสาผู้คน บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา ทำความดีที่มีคุณค่า น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดในโลก หลงมักบ่าวเฒ่า แฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่ พ่อหนุ่มเหลือน้อย
รูปหล่อ
โส
โสดโสดบ่นอคนดี
ดบ่น้อ น้องหลงมักอ้ายแฮง น้องคิดนำอ้ายซุเช้า
เศร้าสุแลง น้องยันอ้ายบ่มีไผแยง
อ้าย
อ้ายได้กินข้าวแลงไปนอน้ออ้าย
น้องอยากอาสา เข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้าย ได้ยินมาหลาย ว่าอ้ายอกหักแม่นบ่ ไปจีบสาวใด เขาก็บ่สนบ่รอ ย้อนว่าสาวๆเหล่านั้นหนอ เขาตีว่าอ้ายผู้ฮ้ายทั้งเฒ่าทั้งแก่ หัวอ้ายกะล้านล้านพุงอ้ายกะใหญ่ๆ เฒ่ากะเฒ่าเกินเกณฑ์เรี่ยวแรงก็สิ
อิ่มแล้วเรียบร้อยพี่น้องจ๋าแน่นแล้ว
บ่มี
<laughs> บ่ไหวแล้ว
ส่วนตัวน้องนี้
ก่อนไปเดี๋ยวฟังเพลงกันเนาะพี่น้องเนาะ
บ่คิดคือเขาได้อ้าย
กราบขอบพระคุณอย่างสูงเด้อจ้าเด้อที่อดทนฟัง <laughs>
สวัสดีจ้า
จนจบเนาะพี่น้องจ๋า
เพลงแม่แม่ดีแต่งเองร้องเองจ้า เพลงใหม่ล่าสุดเลยเด้อจ้าเด้อ
ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจ้าเด้อเพลงหลงมักบ่าวเฒ่านะคะ
เพลงหลงมักบ่าวเฒ่าจ้า เชิญฟังได้เลยค่ะ หลงมักบ่าวเฒ่า
หลงมักบ่าวเฒ่า
แฟนเจ้า
แฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่ พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อ โสดโสด
โสดบ่น้อ
หนอคนดี น้องหลงมักอายแฮงน้องคิดนำอายสู่เศร้าสู่แลง น้องย่านอายบ่มีไผแยง อายได้กินข้าวแลงไปนอน้ออาย
น้องอยากอาสา
น้องอยากอาสา เข้าไปเยียวยาในหัวใจอาย ได้ยินมาหลายว่าอายอกหักแม่นบ่ ไปจีบสาวใด เขาก็บ่สนบ่รอ ย้อนว่าสาวๆเหล่านั้นน่ะหนอ เขาตีว่าอายผู้ให้ทั้งเฒ่าทั้งแก่ อ้ายกะลานลานพุงอ้ายกะใหญ่ๆเฒ่ากะเฒ่าเกินแกง เรี่ยวแรงกะสิบ่มี สาวสาวพากันหลบหนี
บ่คิดคือเขา
เขาเด้ออ้าย
น้องหลง
มักอ้ายแฮง อ้ายคือยอดชายคนดี ในสายตาน้องนี้อ้ายดีที่สุดในโลก อ้ายหล่อที่สุดในโลก อ้ายจิตใจดี เป็นคนมีศีลมีธรรม อ้ายชอบไปทำบุญ ชอบไปเข้าวัดเข้าวา ชอบผู้คน ทำกินกุศลเรื่อยมา ทำความดีที่มีคุณค่า น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดในโลก หลงมักบ่าวเฒ่า แฟนเจ้าบ่มีแม่นบ่ พ่อหนุ่มเหลือหน่อยรูปหล่อโสดโสดบ่หนอคนดี น้องหลงมักอ้ายแฮง น้องคืดน้ำอ้ายสู่เศร้าสู่แลง น้องอย่ามีไผแงง อ้ายได้กินข้าวแลงไปหนอน้ออ้าย น้องอยากอาสา เข้าไปเยียวยาในหัวใจอ้าย ได้ยินมาหลายว่าอ้ายอกหักแม่นบ่ ไปจีบสาวใด เขาก็บ่สนบ่รอ ย้อนว่าสาวๆเหล่านั้นน่ะหนอ เขาตีว่าอ้ายผู้ฮ้ายทั้งเฒ่าทั้งแก่ หัวอ้ายกะลานลาน พุงอ้ายกะใหญ่ๆ กะเฒ่าเกินแกง เรี่ยวแรงกะสิบ่มี สาวสาวพากันหลบหนี
บ่คิด
ขึ้นเขาเด้ออ้าย
น้องหลงมัก
อ้ายแฮง
อ้ายคือพ่อยอด
ชายคนดี ในสายตาน้องนี้อ้ายดีที่สุดในโลก อ้ายหล่อที่สุดในโลก อ้ายจิตใจดี มีศีลมีธรรมค้ำจุน อ้ายชอบไปทำบุญ ชอบไปเข้าวัดเข้าวา ชอบผู้คน บำเพ็ญกุศลเรื่อยมา ทำความดีที่มีคุณค่า น้องว่าอ้ายใจหล่อที่สุดในโลก เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องจ๋า
ขอบคุณสูงด้วย
กราบขอบพระคุณอย่างสูงเด้อจ้าเด้อผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยอย่างสูงนะคะ รักนะรักนะคะทุกคน Thank you, my dear friend. Thank you for watching my video. Thank you so much. Love you all, my dear friend. See you next video soon. ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งเด้อ <laughs> รู้สึกเพลงนี้ร้องยังบ่คล่องปานใด เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักนะคะทุกคน ฝากเพลงอันหลงมักบ่าวเฒ่าในอ้อมอกอ้อมใจเด้อจ้าเด้อนี่ก็ตำซั่วตำซั่วกุ้งสุกแซ่บหลายพี่น้องจ๋าเผ็ดๆแซ่บๆ เจอกันค่ะ คลิปหน้านะคะ